มาเลยมึงอย่าตรงนั้นเลย มันเชือกอยู่บนประตูไหมอะ โอเค เฮ้มาเจอกันเลยซุปเปอร์จิ๋วหลาใบพร้อมกับของบังเอียด มาลองดูว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ไป ไปฝั่งนู้นเรา เฮ้ยเหมือนกันเลยมึงเลยเอาไม่เอาไม่เอาไม่ เอาไม่เอาไม่ เอาไม่พร้อมหรือยัง
เตรียม บน
ไป ไปแล้วไปแล้วสิ โอ้ย ไปแล้ว กันแล้ว เฮ้ยสุดเฮ้ ไม่เหนื่อยเอาไป เอาบังเอียดไม่ร่วงแต่ว่า ก่อนนะ มันจะปีนก่อนนะสินะ
บังหมาดร้อยแปดสิบบังหมาดบังหมาด
ร้อยไปสิบอีกแล้ว บังหมาดไม่ขึ้นเลยร้อยไปสิบทุกที
ไม่ปัดแล้วอย่างเงี้ยนะ เอฟดีจะบอกไม่ได้เรื่องหรอ เอฟดี
อะไรโดน ขึ้นรถเอาเลย คุณรุ่งนัดเอง เองคุณรุ่งนัด
ว้าว
บังหมาดพร้อมยัง
จุฬา
ฮะ
จุฬาไป
ดูได้เลยดูสิจัด
เนี่ยดังอ่ะอืมดู
คุณรุ่งเลย
เมื่อกี้นี่กี่คน
ให้ชิบะ
เมื่อกี้นี่กี่คนในคนนี้
ไม่ถึงกดอันนี้กดเดียวนะแต่ว่ายาวสามร้อยเมตร
โอ้โห บังเอียดเคยปล่อยว่าในหมดคนนี้มั่ง
ยังเลยเพราะว่ามันขาด
บังหมัด
โอ้มาแล้วมาแล้ว ระวังครับระวังครับไอ้เขาวิ่งด้วยบางที โอ้ของมันขึ้นตรงเลยนี่
นิ่งมาก มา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 
โอ
วัดกันวัด้กันวัดกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เช็คก่อนไอ้เช็คก่อน้
โอ ย
มาเลยเอาเลย
เฮ้ ย
มาเลยของเงินนี่คือนู้แทงไปที่เดียวกันเลยดิ
มัด
คือไม่ได้ เดี๋ยวไม่ตกลงไม่ตกลง
มาเย็นเนี่ยแล้ว
เดี๋ยวเล่มันไม่ตกลงนะพลาด
ในสนามก็ไม่ต้อง
หวดขึ้นไปนั่นแหละ ดีมาก
ยิงกันแล้ว
มาเลยมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาเลยมาเลย มาเลย
โอ้ยเฉียดมาตรงไปนิดเดียวไม่เป็นไร
ขึ้นลงมาทีนึงเออ มาเร็วมาเร็ว
มาลงคลิปเอามานี่เลย
เอ็งแข่งไปนู้นเองวะ
เดี๋ยวมาทำเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน ดมไปเลยลาวไปนู้นลาวลาวบางเอียด
ไม่รู้มาของผมก็ปล่อย
อ่า
มาเร็วมา
เดียวเลยนู่น
โอ้
ไอ้ย
เอาคลิปมาเลยที
ไปบน
เอาไปแล้วมัน โอ้
นี่ว่าว่ากันน้องนี่คือไหนกันนะ
อืมไม่พลาดกันนะแต่ว่ามันไม่ชุด
ไม่ชุดปอปลามันปีกมันโลอยู่
ขึ้นไปตั้งอยู่ มันเออมัน มันเด้งมาเกินเลย
นี่เป็นไม่ตามไหนแล้วเออ
เอามาดูกันเลยนะไอ้มังอาฟิประบุญ
เดี๋ยวแต่อันนี้ขึ้นร้อยต่อ ตรงนี้
ไอ้มังอาฟิประบุญยังมาจากกลุ่ม
ดูกันมังเงียดครับลูกครึ่ง
ก็มังเอียดชิวมากไม่ร่วง
ซึ่งอยู่
แต่ว่าปล้ำอยู่นานเหมือนกันกว่าจะขึ้น
อ่ามันเฉียว
ใช่แล้ว ได้
โอ้ยบุญแบบฝีมือนะครับเนาะเดี๋ยวฝีมือเนี่ยน้องเรื่อง
โอ้ยเป็นไร
ตัวฮัดไปนี่แต่ว่า
เราไม่รู้เป็นพลือแล้วนี่มึงเห็นเลย
ตัวฮัดแบบนี้
โอ้ย
ไม่ต้องอุ้มไม่นั่นนะ
ใช่แล้วหาลมอยู่นะเอฟซี
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
มามา
ผมเหยียดอยู่นิ่ง
เอามึงเห็นนิ่งมากโอเคเจอแล้วมึงเห็น
เดี๋ยวโรตี แต่แต่งเร็ววงมานะ
โอเคเจอแล้ว
มาเลย
ขึ้นมาแล้ว
มาเอาตั้งเก้
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วจะหลักไหมโอ้ พ้นของบังเอียดไปแล้วนายเอฟซีเออเห็นไหมเอียด
โอ้ไม่ธรรมดา เดี๋ยวคงจะเดินแล้วมั่ง
โอเคให้บังเอียดเดินลม
เอาน้ำมัน น้ำมันมา
เอาน้ำมันเอา
อ๋อ
พร้อมน้ำมันเอาพร้อมน้ำมัน เอาเอียดเอา
เอามา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยรบเลยรบได้เลย
เอา รวบเลยกลุ่มเลยบังเอียดโอ้โหเฉียวเอียงนะบังเอียดนะเอียงไปนู่นเหมือนเลยเหมือนกันเลยนะแต่ว่าเนาะ
เหมือนกันเลย เหมือนกันเหมือนกัน
เอียงเหมือนกันไม่เป็นไร
เหมือนกัน
ซึ่งน่าว่าลมเปลี่ยนแล้วบังเอียดเหรอ้
โอ ยมามาแล้ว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 
ไปแล้ว มามาไปแล้วมามาไปแล้วเอ้ย
ไป
ยังนะ
อืมแต่วัดองค์กลางกงเงียดพ้นอยู่เลยอัน
โอ้ มันดมมันเป็นแบบนั้นละบังเอียด
มันเรียกกงเงียดไม่พลาดนิ่งมัด
ไม่เลยก็บังหมาดก็ไม่พลาดนี่
มาเอารวบต่อ
เอาเอาไหมรวบต่อ
พอมึงพลิกตาย
เอา บังวิทย์ขี้ครานเองเอามา ตายเอง
มันได้ไปดึง
มึงมัด
ดูเลย
โอ้
โอ
โอ้ปลาแดงเงี้ยตายเดี๋ยวมือเฮกจับไปด้วย
้ไปเลย ไม่เป็นไรคุมไปเลย
จับของมันได้ด้วย
โอ้ยหาลมไม่ลาวนะ
โอ้ของมันพลิกดึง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 
ดึงให้เร็วอีก โอ้มันไปแล้วลาวนะโอเคเดี๋ยวบังพลิกไปบนได้ไหม
นู่เล่นลมอยู่นู่ นู่มานู่นู่มานู่มา
โอ้ก็บังเอียดนะบอกเลยตัวนี้ทำกับกันหนาวนะ
ใช่เร็วขึ้น
อ่า เอฟซี ซึ่ง เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าอยากจะรู้วิธีทำก็กดติดตามช่องบังเอียด
ดูดู
บังเอียดสอนเรียบร้อยเพราะมันขึ้น
ใช่สูตรตัวนี้มันขึ้นถ้าไม่ขึ้นไม่ต้องไปตาม
ใช่
แต่แค่อยู่นิดนึง
โอเคตอนนี้ของหมัดขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ ขึ้นมาตีของบังเอียดใหม่แต่ไม่มีลมลาวนะ
มาสิมาสิกองเกียรลงไปตาม
เอาไหม
กองเกียรลงไปตาม
ไม่ขึ้นที่เอาไหมเอาไหม
โดนนั่งกันทุ่งกันดัง
มันไม่ค่อยมีลมนะอะไรนะ
ใช่โดนนู้นกันทุ่งกันอะไรบนภูเขานู้น
มีโดนเหรอ มีด้วยเหรอ
นู้นบนภูเขาดูบนทุ่ง
โอ้ ไม่เป็นไร
อ่ามึงมายี่หกแล้วอ่ามัด
โอเคตอนนี้ของมาตีลมแล้วนี่ มาหาลมแป๊บนึงสิ
ของมาตรงตัวลมแรงตัวนี้ยันเนาะ
ใช่ โอเคเดี๋ยวมาจะพามาค้างของมาเยอะแล้วนะ
ก็ผมนี่ลมเบานี่สู้ได้ มา
โอเครวบสายเลย ออกมาสายสีเหลืองของมังเอียดสายสีฟ้านายสิดูเลย ดูเลย
ไม่เป็นไรก็มึงไม่ตกแน่นอนมาถือไป
นี่นะ
อันน่ะอันน่ะก็มึงเอาเรื่องกัน
เอาเร็วของมังเอียดก็เริ่มแล้วของมาก็เริ่มแล้วของมังเอียดของมังเอียดของมังเอียดหยุดไหมของมังเอียดหยุดไหมมังเอียดไปตั้งอยู่นิ่งอยู่โอ้ของมังหมาดพลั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 ดหาลมโอ้ยมือมังหมาดมันจะขาด
โอ้ยมือแหกมือแหก
อ้า มันจะขาดแล้วสิเหรอ
โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โอ้พุงโอ้พุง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 ยัดเร็ว
โอเคตีขึ้นกลับ โอ
โอ้ เดี๋ยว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 ก็มึงยัดหาลงก่อน
ย
ไอ้ลูกไอ้นะไอ้นะมึง
โอ้โห เจ็บมือยามังเหยียดเจ็บมือยามือจะขาดแล้วมังเหยียดมือกูมาก่อนโอ้ยประเทศเราดู
มึงยัดถึงไอ้ลามา ไอ้เกี้ยว ไอ้เกี้ยว
เจ็บมากมังเหยียดของมันเป็นไม่พลอย
ไอ้เกี้ยวโอ้โหมันไม่ธรรมดาเว้ย
ดูเลย
แข็งเว้ย
ไอ้บุญบังฟิบควบคุมเชือกให้ดีใช่ใช่ดึงให้ตึงไว้ใช่แล้วเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้นั่นแหละ
ดึงไว้ดิ เออไป เอาเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้โอเคดี
ไม่เป็นไรก็มันกลับมาแล้วก็มันไม่พลัด
ไม่ไรของมังเหยียดไม่พลัดของมังหมัดพลัดแน่นอน
เห็นไหม เห็นไหมมัน หนึ่งรอบ
ของมังเหยียดเป็นก้านหนองไม่ก็พลัดของหมัดคิดพลัดเองสิไอ้มังหมัดไปทางนู้นนะมังเหยียด
อ่าขึ้นแล้วมา
เอ้ยไปไหนอะนัว หลบมาเลย
กดกดกดออกมาด้วยกดก่อนเราบ้านเราบ้านเราแก้บวชไป อย่าให้ตกอย่าให้ตกอ่า ระวังคอคน
โอเคลงร่วง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เก็บเก็บ
มังพริกไปบนทีมังพริก
หมดเลย
ไม่บังพริกบังอาฟิบไม่ต้องให้บังพริกบนลาว
เอาฝึกไว้
ไป หมดเลย
มังพลิกไล่สายของเงี้ยที่ไล่ไปเอาเลย
ไปไปอยู่ที่อื่นไป
เออ
ไปนั่นไงวิธีไล่สาย
ไป เอาหัวแล้ว เขาเกี่ยวเลยนะพี่นะ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้บังเอียดรู้สึกไงมั่งก็ได้เนาะมันเป็นลาใบตัวเล็กถึงจิ๋วมากใช่ไหม
แต่เรื่องความแทงมึงไงก็ยอม
ไม่ต้องห่วงใช้ได้
ยอมกับบังหมัดเพราะกับบังหมัดแทงเร็วมาก
แล้วก็มันไม่หักด้วยถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจแล้วก็กดเข้าไปดูช่องบังเอียดเลยบังเอียดสอนวิธีทำเรียบร้อยนะ เอฟ ซี ซึ่งมันขึ้นจริงบังหมาก็มาถ่ายให้ดูแล้วนี่ไงมันขึ้นจริง
เกือบพังแล้ว โน่ชักถึงมือด้วยดู
ใช่มันขึ้นจริงแล้วมันก็ขึ้น
ผ่าหัวเลย
ขึ้นแบบง่ายๆ เอฟ ซี
นั่นน่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้บังเอียด เฮ้ยไปเลยและอย่าลืมบังหมาดกันนะเออเลย
ดูผลเลยแล้วนี่
โอเค เอาบนพร้อมมาเลยบังควิกพามาฝั่งนี้บังควิก
เอาหนึ่ง สอง
พาเชือกมานี่ โอเคตอนนี้บังหมัดให้ บังอาฟิกกับบังอาฟิบนะ กุมเชือก
เอ้า
กุมเชือก เอามือกุมเชือก ดึงเชือก ดึง
หนึ่ง มาไม่ผ่อนติดวันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันติดวันยังมา
เอา บอลบังควิกบอล โอเค ไม่ขึ้น
มือเดียวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มันติดหลังคา
มันอย่าตามเบ้านี้ตัวนี้มันกันเอา
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวสายติดหลังคา
บังเฟฟตามเบ้าเป็นไงตักได้ให้
เอาดึงเชือกก่อนคลิปดึงเชือกให้ตึง ครับ
ไปเลยครับลงข้างล่างครับข้ามได้เลยลูกพี่ไม่เป็นไรเรียกดิน
โอเค ไปเลย เอาเลยมึง มาดูกัน ไม่ขึ้นมึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บเดียว ตอนนี้บางอาฟิปเริ่มหอบแล้วเรื่องมา มันไม่ค่อยมีลมนั่งมาจะวิ่งก่อน เอ้า โอเค
ต้องลมแรงเขามานะ
ไม่บังหมัดทำสายสายทุ่งเกด้วยนะไงบังเกียรติ
อ่าใช่ ผมจะรับคนมาเนาะ
โอเคบังหมัดก็ตามกลับไปบังเกียรติ
อย่าบอกว่าจะตามมาอย่าบอกว่าจะตามมาบนเลย มาบนเลย
<laughs> โอเค พอแล้วบังฟิปแกะเชือกเลย ว้าวเป่า บางอาฟิปเจอมานะ โอเค เดี๋ยวจะตามไปได้ว้าวแล้วไปตัวเอียดของมันกัน
กระบาลตัวเรื่องมัน
หอบแล้ว โอเคนี่ก็ได้เวลาแล้วนะ เราก็จะกลับบ้านแล้ว เงื่อนทอกน้ำมันฟิป อย่าแกะตรงนั้นมึงคลิป ไม่ใช่มึงคลิปแกะนี่มึงคลิป นี่เลยมึงคลิปซึ่งเป็นเพื่อนทอกนะทอกเลย
อะไรแก
ทอกวัตถุนี่อย่าทอกมันนั้นทอกโอเค เห็นไหม อันเลยมึงคลิปอย่าไปแกะตรงนั้นแกะตรงนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้บังอาฟิกบังอาฟิกเหนื่อยมากโอเคหล่อมาก อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บังหมาดด้วย วันนี้บังหมาดก็ได้มาลองว่าวหลาใบ ตัวเล็กซึ่ง มีมือบังหมาดไปโดนแล้วมาไม่ได้เรื่องนี้ ซึ่งหลาใบตัวนี้เป็นหลาใบตัวเล็ก ร้อยสิบเซน เอฟ ซี ซึ่งของบังเอียดร้อยยี่สิบ แล้วก็มาลองกันแล้ว เอฟ ซี ก็ไปดูเลยในคลิป หรือไปกดในคอมเมนต์คอมเมนต์กันนะมาเป็นยังไงส่วนสำหรับท่านใดที่ขอว่าบังหมาดอย่าขอแรงสั่งมาเลยบังหมาดทำไมแต่ถ้าสำหรับหลาใบ อย่าให้บังหมาดต้องทำเลยเพราะ เอฟ ซี ต้องไปทำเองถึงจะได้รู้เอาไปแข่งกับเพื่อนถ้าเกิดบังหมาดทำให้ เอฟ ซี เอาไปแข่งกับเพื่อนชนะ เอฟ ซี ภูมิใจไหม ก็ไม่ดี สำหรับหลาใบ เอฟ ซี ต้องไปหัดทำเองนะ เพราะจะได้รู้ว่าฝีมือแค่ไหนได้แค่ไหนเป็นยังไงถ้าเกิดเราซื้อของคนอื่นไปแข่งกับเพื่อนชนะเราไม่น่าจะภูมิใจ เอฟ ซี เราต้องทำเองซึ่งฝากไปดูเลย ในคลิปของบังหมาดซึ่งบังหมาดลงไว้แล้วคลิปทำหลาใบ เอฟ ซี พิมพ์เข้าไปเลยหลาใบส่วนสำหรับพรุ่งนี้ไปเจอกับบังหมาดที่ปลายพญาบังหมาดจะไปปลายพญานะพรุ่งนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ปลายพญาและซึ่งถ้าเกิดท่านใดอยู่ใกล้ปลายพญาปากน้ำบังหมาดจะไปพรุ่งนี้ รับรองหุงข้าวรองมาด้วยเพราะบังหมาดจะไปกินข้าวเฮ้ยมาละมาละโอเคบังหมาดขอลาไปก่อนเฮ้ยเฮ้ย